คือจะบอกว่าเพื่อนกมน EP นี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทีมงานคือเยอะมาก
เยอะมากไอเดียนึกว่าถ่ายโฆษณา
จริงๆ หนูว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนคนนี้มากกว่าค่ะเพื่อนคือ
เพราะเพื่อนคนนี้เพื่อนเอ
เพื่อนเอเองเพื่อนเอ
เนี้ยค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะพี่อาย
แม่เอนะคะ
รายการนี้ต้องขอชื่อว่ารายการอสพชนะคะไอศุภชัยเอศุภชัยค่ะ
อะไรเอ่ย โอ้ยเขาแบบยึดรายการเราแล้ว คุณคนดูที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ พักหายใจแป๊บหนึ่งพี่เอ
ค่ะ
หายใจเข้าค่ะ ออกค่ะ
ได้กลิ่นสตอไหมครับพี่ไอค่ะ
ตบมือให้ทีนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเข้ามาสู่รายการอสพช X กับอกมนนะคะ กลายเป็นรายการกกนนกางเกงในค่ะ
เปิดใหม่เหรอ ว่าเธอเข้าใจฉันยังว่าการที่ได้เขามาเป็นแบบแขกรับเชิญของฉันอ่ะมันคือความกิติมาศักดิ์แขกรับเชิญคนต่อไปไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวพลังงานของพี่เอนะ
แขกรับเชิญคนต่อไปคงมากันสักหนึ่งคันรถตู้หรือรถบรรทุกอะค่ะ มันถึงจะคอนเทนต์เท่ากับเอศุภชัยได้อะค่ะ
คือจะบอกว่าเพื่อนกมนเนี่ยเราจะดึงความเป็นธรรมชาติของเพื่อนคนนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดเราจะเคารพความเป็นเขา
ค่ะ ไอ้นี้ดึงธรรมชาติไหมของพี่เอเหมือนดึงความไม่เป็นธรรมชาติออกมามากที่สุดนะครับพี่อายค่ะ
แม่แต่เนี่ยคือธรรมชาติของแม่แล้ว
ใช่ธรรมชาติของแม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่เจอลูกไอ้เนี้ยค่ะ
เป็นแบบนี้จริงๆ ซึ่งจะบอกว่าพี่เอคือผู้ปลุกปั้นอายกมลเนตรเข้าสู่วงการบันเทิงช่อง3
ค่ะ ใช่เนี่ยไม่มีใครรู้เลยวันนี้เราก็เลยต้องมาบอกไอ้เนี้ยค่ะ
ปรบมือเอง
มีอยู่วันหนึ่งนะคะพี่เอก็นั่งดูทีวีอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ถ่ายโฆษณาแบงค์ใส่ชุดสีเขียว
โอ้รู้เลย
แล้วเราก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ใครวะทำไมหน้าสวยจังเลยอ่ะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ย้
อ่า อ่า โอ
เราก็เลยให้ลูกน้องสืบให้ได้สิว่าคนคนนี้คือใครนั่นแหละค่ะเป็นขั้นแรกที่ทำให้พี่เอรู้จักอายกมลเนตรหรืออกมนพี่เอก็โทรหานางเลยจิกนางเลยค่ะตอนนั้นพี่อายไม่สนใจวงการบันเทิงเลยแม้กระทั่งเอศุภชัยพี่อายยังไม่ค่อยรู้จักเลยว่าคือใครใช่ป่ะหรือว่ารู้จักบ้างนิดหน่อย
โทรหากัน ใช่ ใช่ หนูรู้จักแต่หนูตื่นเต้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่หรอมันถึงโอกาสของเราหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ค่ะ มันใช่เหรอ ใช่ น้องอายคือเป็นคนที่จะถ่อมตัวตลอดคือจะไม่คิดว่าตัวเองสวยจะเป็นคนคิดว่าอะไรวะ
อะไร
หลอกฉันไปไหนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตอนที่หนูรับโทรศัพท์แม่เสร็จแล้วหนูยอมมาเจอคุณแม่แต่หนูจำได้ว่าหนูพูดกับแม่ไปในสายว่าพี่เอขาหนูไม่ได้เหมือนในโฆษณาเลยนะคะตัวจริงหนูไม่ได้แบบนั้นอะไรเงี้ยแต่พี่เอบอกว่าเอองั้นมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วมาถึงปุ๊บนะพี่เอนัดเจอพี่ไอที่สยาม
ตอนแรกที่เจออ่ะพี่เอบอกว่าหนูเหมือนพี่เป้อารักษ์
เออใช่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 
แม่บอกงี้แม่เจอฉันวันแรกเพราะว่าฉันผมแบบ
ใช่หน้าเหมือนเป้อาเลยอ่ะ เออใช่เมื่อก่อนผมพี่ไอก็ตัด
ยาวๆเซอร์เซอร์
ยาวๆแล้วก็เหมือนเซอร์เซอร์เลยค่ะ
หน้าไม่แต่งคิ้วไม่ทาเขียนคิ้วไม่เป็นใส่แว่นตากลมๆ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
พี่เอก็
อุ๊ยอะไรวะเนี่ยนึกว่าออกมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นเด็กเนิร์ดเดี๋ยวน้องอายก็บอกว่าพี่เออย่าตกใจนะหนูไม่เหมือนกับในโฆษณานะ
ตกใจ แล้ว ใช่ประโยค
ซึ่งพี่เอก็บอกว่าพี่จะไม่ตกใจและพี่ก็จะ ยอมรับในสิ่งที่หนูเป็นทุกอย่างได้
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นพี่ไอจะมีกระเห็นชัดมากไอเดียค่ะซึ่งเราก็บอกว่าทุกอย่างเราก็ชมหมดอุ้ยตายแล้วกระเลิศมากเลยเนี่ยชมไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยๆแบบว่าตาเล่าไม่นางศัลยกรรม
มีกล้าใช่ ใช่
นึกออกว่าชมกระเสร็จปุ๊บแล้วเราก็บอกว่าอุ้ยแต่ตานิดนึงนะลูกนะต้องสักนิดนึงให้มันโตกว่านี้อีกหน่อย
เทคนิค ค่ะ แม่จะให้ไปกรีดตรงนี้ไปกรีดเปิด
แม่ก็จะจิกหัวตาคือเวลาตามันจิกเป็นพญาอินทรีอะค่ะมันจะดูมีความเจ้าชู้เวลามองผู้ชายปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบว่าเหมือนกับจะกลืนกินเนี่ยนะถ้าตาจิกเนี่ยค่ะมันจะเป็นสระอีแบบนี้ค่ะนึกออกก็แล้วมันก็
โอ้โห ผู้ชายคนนี้กำลัง มันพร้อมกลืนกิน
ใช่ค่ะแล้วเราก็มองแล้วเราก็จริตจะก้านอย่างเนี้ยค่ะแม่ก็บอกผู้ช่วยแม่ว่าเดี๋ยวฉันเจอนะเดี๋ยวฉันจะให้นางทำโน่นทำนี่คอยดูนะฉันจะทำนางให้สวยเลยปรากฏว่าเวลาพี่เอเจอปุ๊บพี่ไอตอบว่ายังไงคะ
อ่า ค่ะ ยายบอกว่าไม่ทำ
ไม่ทำค่ะถ้าแม่จะให้ลูกทำศัลยกรรมแม่ลูกจะไม่เข้าวงการเนี่ยเนี้ย
ใช่แล้ว
แม่ก็
พี่เอติดต่อกับพ่อกับแม่หนูประมาณ1
ใช่
เดือนเพื่อที่จะให้ทำพาสปอร์ตไปเกาหลี
เต็ม ใช่
แล้วก็หนูก็ไม่ทำสักที
ส่วนคนนี้ก็อยากทำทุกอย่างให้นางไงเดียว
สุดท้ายจบกันที่ดัดฟัน
ดัดฟันเหมือนเราเป็นนักปั้นอ่ะเราก็อยากลงทุนแล้วดัดฟันเราก็ดัดฟันใสด้วยนะใช่ป่ะคะ
180,000ตอนนั้น
180,000ไอเนี้ยเมื่อ10 ปีที่แล้วอะคือแพงมากๆไอเนี้ย
ใช่แพงมาก
นั่นแหละค่ะเป็นก้าวแรกแล้วพี่อายไม่ยอมทำอะไรกับหน้าเลยอันนี้คือหน้าแบบออร์แกนิกนะคะคือออร์แกนิก
เอาแกนี่
original แล้วพี่เอก็กับพี่อายก็ช่วยกันปรึกษาว่าอ่ะถ้าเราจะมาทำวงการบันเทิงเดี๋ยวเราไปอยู่กับช่อง3เลยทีเดียวก็เลยทำให้พี่อายได้มาเล่นกับช่อง3เรื่อง Sixth Sense ซึ่งเป็นเรื่องแรกไอ้เนี้ยค่ะแล้วเราก็อยู่กันมาตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ลูกอายเป็นลูกที่แบบไม่เคยบ่นเลยว่าเหนื่อยไม่เคยบอกเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างที่ตัวเองไปเจอแต่จริงๆเจอเยอะมากใช่ป่ะพี่อาย
ใช่ค่ะแม่ ใช่ เจอเยอะมากค่ะหนูรู้สึกว่าการที่เราได้ทำงานในวงการบันเทิงอ่ะมันเติบโตเร็วมากอ่ะแม่แบบเพราะใช่เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบกองละครหน้าที่บทบาทรวมถึงเราก็ต้องเรียนหนังสือด้วยคือหนูจำได้ว่าตอนนั้นหนู
มันโตขึ้น
ทรมานมาก
ทรมานอ่ะโอ้ยตายแล้วโอ้
ใช่หนูมีปัญหาใช่อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแม่ไม่เคยรู้เลยนะลูกคือแม่ก็คือทำหน้าที่คือเราไม่ได้คุยกันวันนี้ได้มานั่งคุยกับพี่อายแล้วก็ทำให้รู้หลายๆอย่างนะคะแบบว่าพี่เอก็ขอโทษน้องอายในบางเรื่องด้วย
ใช่เพราะเราไม่ได้คุยกันแบบนั้น ไม่เป็นไรแม่
เหมือนไม่ได้เข้าไปดูแลใกล้ชิดทุกอย่างแต่ทุกอย่างมันทำให้น้องอายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจริงๆถ้าไม่ได้เข้าวงการหนูอาจจะทำงานบริษัทไหนบริษัทหนึ่งสักที่หนึ่งแต่วันนี้ดูดิพี่อายก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจซึ่งแบบแม่ไม่เคยสอนมาเลยแต่วงการบันเทิงอ่ะสอนจากวันหนึ่งเป็นผู้หญิงสวยอยู่หน้ากล้องเป็นนางเอกแต่วันนี้เรากลายมาเป็นทั้งคุม production แล้วกลายมาเป็นเบื้องหน้าเองเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะอายเก่งมากลูกอายทำได้จริงๆเนี่ยแล้วก็ขอให้พัฒนาไปเรื่อยๆแบบนี้ตลอดไปโอ้ยหลังกล้องตบมือใหญ่เลยส่งผู้ชมในห้องส่ง
แม่ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมในห้องส่งมาก
ขอขอบคุณแล้วเราก็ดูแลกันมาจนวันพี่อายได้แต่งงานอยู่ในทุกช่วงชีวิตของพี่อายเลยช่วงชีวิตที่พี่อายอ่ะอาจจะมีความรักอาจจะมีแบบข่าวคราวที่พี่เอรู้มาจากลูกน้องแล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่อายฮอตนะคะพี่เอผู้ชายชอบพี่อายเยอะแม้กระทั่งพระเอกในช่องยังเคยมาชอบพี่อายอย่างเนี้ยพี่เอก็บอกว่า
นี่ แม่นี่เป็นความลับนะพี่ว่านไฉดูอยู่
พี่ เอก็เลยบอกว่าต้องผ่านแม่ไปก่อนนะจะถึงตัวลูกไอ้เดียแต่เขาเข้าใจผิดว่าแม่จะเอาเป็นสามีแม่เองด้วย
<laughs> อ๋อ <laughs> คนนั้นเขาอ๋อเขาก็เลยไม่ได้จีบหนูต่อ
เขาเลยไม่ได้จีบหนูต่อ
อ๋อ หนูเข้าใจแล้ว
คำว่าผ่านแม่เอคือให้เราสกรีนก่อนว่าเขาอะเจ้าชู้ไหมแต่สุดท้ายอะพี่เอก็แล้วแต่น้องอายนะพี่เอไม่เคยถามเลยว่าพี่ว่านไฉคือใครเพราะพี่เอมองตาของพี่ว่านไฉแล้วพี่รู้สึกว่าน้องอายก็มีความสุขที่ได้อยู่กับคนคนนี้แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าพี่เออะทำงานกับพี่อายอะพี่เอไม่เคยเอาคอมมิชชั่นพี่อายเลยนะตอนนั้นพี่อายก็เรียนหนังสือแล้วก็ส่งตัวเองเรียนด้วย
แล้วตอนนั้นหนูกำลังจะซื้อบ้านพอตอนที่หนูอะมีเก็บมาได้แล้วแล้วหนูอะจะโอนให้พี่เอแล้วจำได้เลยอะพี่เอบอกว่าพี่เอเอาของพี่อายมาแป๊บเดียวก็
ค่ะ ค่ะ หมด
หมดแล้วเพราะว่าตอนนั้นอะพี่เออะไปเป็นสปอนให้กับ
ใช่ใช่
ทำสปอนค่ะทุกคน
ใช่ พี่เอก็บอกถ้าน้องอายเอามาให้ตอนนี้พี่เอก็เอาเป็นสปอนเซอร์ให้เขาหมดเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนแต่สุดท้ายเก็บไปอ่ะพี่เอก็ไม่เอาอะไรพี่อายเลย
ใช่ ไม่เอาเลยโอเคแล้วทุกคนเห็นยังคะว่านี่คือคำถามแรกเท่านั้นแต่พี่เอสามารถพูดปิดคลิปได้แล้ว
สามารถพูดไปได้1
ก็
EP อ่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ ไม่พี่เอพูดเหมือนปิดคลิปแล้วอะ
พูดมันเป็นคลิปแล้ว
คนฟังแล้วรู้คือ
ลูกรู้บอกว่าบ้านหลังนี้โอ้ตาย
ได้เอาเลยเอาเลยแม่หนูชอบ
ลูกรู้บอกว่าบ้านหลังนี้แม่ยังไม่เคยให้ใครมาเลยลูกคือเจ้าแรกที่มาเพราะว่าแม่รู้สึกว่าลูกคือลูกเหมือนเรามานั่งคุยกับลูกสาวตัวเองหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวต่อไปถ้าลูกจะนึกเรื่องอะไรพูดแม่จะไม่แทรกแล้วแม่จะเป็นแขกรับเชิญที่น่ารักจะไม่แทรกเจ้าของรายการอนุญาตให้ลูกตีหนึ่งทีอ่ะตีตีตี
ใช่ ไม่ตีแม่เดี๋ยวหนูเป็นเปรตอุ้ยแม่มือหนูยาวแล้ว
ลูกขาไม่เป็นเปรตขนาดผู้ชายอะเดี๋ยวนี้เห็นเขาชอบแซวกันเห็นไหมเมื่อก่อนคำด่าที่แรงๆไอ้เนี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ผู้ชายเรียกพี่เอว่าแม่เยอะไอ้เนี้ยค่ะแล้วคำด่าแรงๆเหล่านั้นเอามาเป็นปฏิกิริยากับพี่เอได้พี่เอก็ไม่โกรธไอ้เนี้ยค่ะ
ยังไงบ้าง
แม่เดี๋ยวคำหน้าลูกอายจะใส่อะไรไปก็ได้ไอ้เนี้ย
คุณแม่
คุณแม่แล้วอะไรอะไรอีก
รักแม่
รักแม่อะไรอีกครับ
อะไรได้อีกคะ
คำหยาบอะไรเนี้ยคำหยาบอะไรเนี้ยผู้ชายชอบด่าไอ้เนี้ยค่ะแต่พี่เอเสือกชอบคำนี้ไอ้เนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายชอบเรียกเอว่าแม่เพราะฉะนั้นแม่คนนี้ทำได้ทุกอย่างนะคะนอกจากหุงข้าวเป็นทำอะไรเป็นแล้วก็สามารถทำให้คุณมีความสุขเป็นได้ด้วยนะคะ
แม่ นี่คือปิดไข่จบได้ในทุกคำถามเอางี้คือคุณแม่ค่ะวันนั้นของพี่เอจนมาจนถึงวันนี้หนูว่าพี่เอก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากจากวันที่หนูเข้าไปแล้วเป็นเด็กน้อยของพี่เอในวันหนึ่งพี่เอก็จะเป็นแบบนักปั้นมือทองที่แบบปั้นนักแสดง
ค่ะ อืม ดุมากเลยนะพี่ไอเนาะเมื่อก่อนอ่ะบุคลิกภาพก็อ้วนๆดำๆ
เราจำภาพคุณเอศุภชัยที่ยังไม่ได้เป็นร่างนี้อ่ะ
ค่ะ
จะต้องถือ Hermes นิดนึง character พี่เอจะถือ Hermes
character ก็ต้องแบบนี้ถือกระเป๋าใบหนึ่ง
แล้วพี่เอจะสอนให้หนูยิ้มคือหนูเป็นคนชอบยิ้มอย่างเงี้ย
อ่ะ
และหน้ามันบานแล้วพี่เอก็เลยบอกว่าไม่ให้ยิ้มแบบนั้นพี่ไอต้องยิ้มแบบนี้ค่ะให้ดูดกระพุ้งแก้ม
เออ
แล้วก็เอียงซ้ายนิดนึง แล้วก็มอง
เวอร์กับพุงแกล้งแล้วก็แบบพี่เอนั่งสัมภาษณ์พี่เอก็นั่งเอียงซ้ายเอียงคอแล้วก็กับพุงแก้มเมื่อก่อนพี่เอก็สอนพี่อายแบบนี้ตั้งแต่พี่เอยังไม่ทำปากปลาทองอ่ะ
แล้วมันอย่างนี้ตลอด ใช่แล้วหนูรู้สึกว่าพี่เอน่ารักน่าเอ็นดูแต่ว่าหนูก็ไม่ได้ใช้งานจริงแม่สุดท้ายแล้วหนูก็ยังยิ้มแบบเฮ้ย
ใช่ แบบน้องอายอยู่
เหมือนเดิมตลอดไป
แบบว่าอ้าปากแบบ 360 องศา
แม่ไม่น่าจะใช่คนน่าจะเป็นแบบผีญี่ปุ่น
180 180แต่สุดท้ายเห็นไหมคะจบด้วยความเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
สุดสุด
สุดๆเลยเดี๋ยวแต่อยากให้ทุกคนรู้นะคะว่าพี่เอเวอร์ชันนี้ค่ะไม่แรงเหมือนเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันเก่าคือมีความเป็นครูสูงนะพี่ไอนะคือจะบอกว่าอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้แต่อัน่นี้
สุดสุด ใช ค่ะ
อะไรเหรอลูกได้นะคะ
เพราะว่าในวันนั้นพี่อาจจะต้องมีมาตรฐานบรรทัดฐานของการแบบว่าโค้ชเด็กมาตรฐานของความเป็นเด็กเอ ศุภชัยอะไรแบบ
คือเมื่อก่อนนะเราก็เหมือนเป็นครูปกครองนะพี่ไอนะเราต้องทำยังไงให้เขายืนอยู่บนวงการได้ถ้าวันหนึ่งไม่มีเราเขาต้องยืนอย่างมีความสุขได้เราก็เลยต้องเด็ดขาดแต่เวลาเวอร์ชั่นนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เราอะปล่อยวาง
แล้วหนูอยากรู้ว่า
ค่ะ
อะไรที่ทำให้พี่เอแบบ turn มาเป็นตรงนี้เลยแบบ
คือตอนช่วงโควิดน้องอายขามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ขาหักกลายเป็นตอนนั้นเราก็เลยนอนอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วก็อยู่กับตัวเองเวลาอยู่กับตัวเองอ่ะเรารู้สึกเรามีความสุขกับการที่อยู่บ้านมีความสุขกับการอยู่กับหลานสิ่งที่เราไขว่คว้าสิ่งที่เราดุกับทุกคนสุดท้ายเราก็ทำให้คนอื่นหมดแล้วตอนนี้เราก็กลับมามองตัวเราเองว่าแล้วตัวเราอ่ะจะเลือกอะไรต่อแล้วเรายังเป็นคุณครูแบบนั้นอ่ะอยู่ไปอ่ะวันหนึ่งอ่ะคนรักก็มีแต่คนกลัวก็เยอะอย่างเนี้ยค่ะเราอยากอยู่แบบ soft ๆให้รู้สึกว่าคนแบบเอ็นดูแล้วก็เวลาเขาทุกข์ใจแล้วเขานึกถึงคนคนนี้เราอยากเป็นคนนั้นน่ะน้องอายแล้วทุกอย่างอ่ะ คือต้องรอให้เป็นไม่ใช่ต้องได้ตอนนั้นเลยตอนนี้อะไรก็ได้อะไรก็ยอม
ก็คือเหมือนแบบปล่อยให้เขาได้ไปเจอ
ใช่ค่ะ
มันเองจริงๆเขาจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือรักตัวเองขึ้นรักตัวเองมากขึ้นถ้าเมื่อก่อนอ่ะเอาตัวเองไปขวางทั้งตัวพี่อายอาจจะเกลียดพี่เอไปได้
อ่ะ
แต่พี่เอก็ยอมให้เกลียดเพราะพี่เอรู้สึกว่าพี่เอหวังดีกับพี่อายแต่โลกใบนี้มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นเสมอไปเราอะคิดเองว่าจะเป็นแบบนั้นแต่เขาไม่ได้คิดเหมือนเราตอนหลังพี่เอก็เลยคอมโพรไมซ์มากขึ้นคือพยายามทำยังไงให้ไม่ให้เกิดการปะทะซึ่งบางทีเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บางทีเราก็ต้องดูแลเขาแบบนี้พี่อายเหมือนกับที่คนหลายคนพูดว่าเด็กบอกว่าไม่อยากกลับบ้านเหมือนพี่เออะบ้านหลังนี้เมื่อก่อนอะพี่ไม่เคยอยากกลับเลยพี่ไอรู้เปล่าแล้ววันหนึ่งอะค่ะตอนนี้กลับอยากร้องไห้กลับบ้านคิดถึงปู่ย่าที่ตายไปแล้วพี่เอก็เลยบอกทุกคนว่าเราต้องรักษาชีวิตเราอะให้ยืนยาวที่สุดเพื่อรอความคิดใหม่ของคนรุ่นที่เขาคิดอีกแบบหนึ่งแล้วเวลาวันหนึ่งอะทุกอย่างมันตกผลึกอะค่ะทุกอย่างความคิดก็จะเปลี่ยนเวลาว่างก็เราก็กลับมาอยู่กับแม่เราก็มากอดพ่อเราก็มาทำบ้านที่เป็นสมบัติที่ปู่เราหาไว้ให้อย่างเนี้ยโชคดีที่วันนี้พ่อแม่เรายังไม่ตายเขายังเห็นภาพเราที่เราเปลี่ยนพี่เอก็เลยบอกทุกคนว่าแค่เรารักษาชีวิตเราอะให้เหมือนพ่อแม่เราไว้ให้ยืนยาวที่สุดแล้วเดี๋ยวทุกคนก็กลับบ้านพี่เอเห็นวันที่พี่ไอแต่งงานอะพี่เอไอเห็นมีความสุขพ่อพี่ไอยิ้มแบบปากจะถึงหูเหมือนพี่ไอเลยอะนั่นคือความสุขของพี่เอด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะ
เวลารอยยิ้มของคนอื่นอะมันก็คือความสุขเพราะว่าทางเดินของลูกก็มีแม่เป็นต้นทางแม่คือสตาร์ทอัพให้ลูกความสุขที่ลูกได้มีจากวันนั้นอ่ะมันส่งผลให้ครอบครัวพี่ไอมีความสุขมันก็คือความสุขของพี่เอเห็นไหมเพราะฉะนั้นพี่เอแค่เปลี่ยน mindset ตัวเองอะค่ะให้มันเข้าใจโลกให้มันเข้าใจทุกอย่างแล้วเราก็จะอยู่ได้กันยาวที่สุดแล้วเราก็ได้มีความสุขด้วยกันเหมือนวันนี้อย่างเนี้ยค่ะมาปั้นเด็กเวอร์ชั่นใหม่ก็เลยแบบว่าเอามาอยู่แล้วก็มีความให้เขารู้ทุกอย่างของเรา เราจะมีแฟนเราก็เล่าให้เขาฟังแต่รุ่นพี่อายพี่อายไม่เคยรู้เรื่องความรักของพี่เอเลยเห็นไหม่แต่รุ่นใหม่เนี่ยเป็นที่ปรึกษา
ใช
พี่เอจะคบคนนี้ได้ไหมพี่เอจะคุยกับคนนี้ได้ไหมวันหนึ่งพี่เออกหักเขาก็ช่วยมาปลอบว่าไม่ต้องเศร้านะคนอย่างพี่เอเป็นคนดีกับทุกคนเดี๋ยวก็มีคนเข้ามารักเองอะไรอย่างเนี้ยค่ะคือเป็นทุกอย่างเป็นเวอร์ชั่นของเป็นพระเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นลูกเป็นอะไรแบบเนี้ยรุ่นนี้เด็กมาสนิทกับพี่เอมากขึ้น
หรอ และนี่ก็คือ รายการฝันที่เป็นจริงของคุณเอ
<laughs> ใช่
ศุภชัย
ได้พาอายกมลเนตรมาบ้านพี่เอเนี่ยพี่เอก็ฝันที่เป็นจริงส่วนหนึ่งนะน้องอายไอ้เดี๋ยว
ไม่แม่หนูชอบมากเลยหนูนั่งฟังแม่แบบนี่น่าจะเป็นแบบว่าการนั่งคุยแล้วเราก็มองตากันแบบยาวนานมากๆแบบ
ค่ะ ค่ะ พี่อายไม่เคยนั่งคุยกับกระเทยแล้วก็มองตากระเทยได้ขนาดนี้ใช่ป่ะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ค่ะคุณ
คือตอนที่เราทำงานด้วยกันอ่ะมันไม่มีโอกาสแบบนี้เลยด้วยนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเด็กเกินไปแล้วพี่เอก็คือแบบ
ค่ะ ใช่ เด็กแล้วก็มันเหมือน มันห่างกันเยอะอ่ะเพราะว่าพี่เอก็ power
ใช่เป็นแบบ power อ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสอย่างนี้แต่วันหนึ่งหนูเติบโตมาเป็นแบบนี้แล้วหนูก็ได้มาคุยกับพี่เอแบบที่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรใดๆกันแต่ว่ามันพี่เอก็คือพี่เอหนูก็คือน้องอายอะไรเงี้ยหนูว่ามัน
ค่ะ ใช่ ใช่
happy กว่า
พี่รู้เปล่า พี่ไอรู้เปล่าว่าไอ้นี้พี่เอไม่ได้โม้นะพี่เอว่าพี่เอมีเดจาวู
ยังไงคะ
พี่เอรู้สึกว่าพี่เอมีวันนี้ตอนนั้นใช่
มาก่อนแล้วเหรอ จริงเหรอ
พี่เอรู้สึกว่าพี่เอใช่ค่ะกับภาพนี้อะคือวันหนึ่งที่พี่เอไดเรกไปหาพี่ว่านไฉอะภาพที่พี่เอเกิดขึ้นคือเป็นนั่งคุยอยู่กับพี่อายนะ
กับหนูเหรอกับภาพนี้เหรอ นั่น
จริงๆเหมือนกับพี่เอคิดในใจว่าเด็กคนนี้วันหนึ่งอะเราอาจจะไม่ได้เงินจากเขาแต่สิ่งที่เราได้จากเขาอะมันคือความสุขที่ชวนเขาอะมาเล่นในวัยที่เราอะปล่อยวางในทุกๆเรื่องเรารู้สึกว่าเขามาเป็นเพื่อนเราในวัยที่เราปล่อยวางแล้วก็วันนี้มันก็มาถึงพี่อายก็จูงสามีมานั่งเล่นที่บ้านพี่เอพี่เอก็เหมือนแม่พี่อายที่ต้อนรับลูกเขยคนหนึ่งแล้วก็จัดห้องให้ลูกสาวกับลูกเขยนอนมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับพ่อแม่เราดูแลเราสมัยที่เราเอาเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ขอบคุณมากขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณมากมาก
จริงๆรู้สึกแบบนั้นจริงๆให้พี่อายรู้สึกว่าที่นี่ก็คือบ้านเหมือนกันคือเหมือนพี่เอไม่อยู่บ้านหลังนี้วันหนึ่งพี่อาจจะตายไปไอก็จูงหลานจูงลูกมาเล่นได้แล้วก็เปิดประตูเข้าทุกห้องได้เลยจริงๆนี่คือความรู้สึก
โอ้ย ไม่ พี่เอเอาจริงๆคือแบบวันนี้พี่เอเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งมากๆเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าละมุนีมาก
ละมุนดีใช่
ละมุนีเนี่ยพูดอะไรก็น้ำตาไหล
เวลาเรื่องอะไรที่มันชัดหัวใจอ่ะน้ำตามันไหลมาเฉยเลยเมื่อก่อนอ่ะอายมากเวลาน้ำตาไหลจะต้องเอาปี๊บมาคลุมหัวเพราะไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตาแต่ตอนนี้ก็อยากร้องก็ร้องอยากหัวเราะก็หัวเราะเหมือนคนบ้าเลยเมื่อกี้เพิ่งร้องให้อย่างเนี้ยก็หัวเราะแล้วอย่างเนี้ยค่ะ
ดีแล้ว พี่เอมีความสุขมากขึ้นเท่าที่หนู่ดู
ใช
โอ้โห
นี่เจนรุ่นต่อไปที่พี่อายถามใช่ด้วยอ่ะ
นี่คือที่บอกเหรอ
เหมือนแต่ก่อนฟังมาคือพี่เป็นคนที่โหดมากเข้มงวดมากตอนนี้ฮะเหมือนที่ตอนนี้พี่เอจะเป็นคน
เออ
soft อ่อนน้อมอ่อนหวานจะไม่ค่อยด่าเด็กๆเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
ไม่ค่อยด่าเท่าไหร่ก็แสดงว่ายังด่าอยู่กูไม่เห็นเคยด่าเลย
เอ้าไม่ด่าไม่ด่านะฮะ
เนี่ย เริ่มแล้ว เป็น
ใช่โอเคเอาใหม่นะฮะก็คือไม่ค่อยด่าแล้วตอนนี้พี่เอก็เป็นคนน่ารักกับเด็ก
เป็นแบบจริงๆใช่ไหมแบบจริงๆใช่ไหมไม่ได้แบบแอบหยิกน้องแล้วบอกว่าเดี๋ยวถ้าวันนี้มาออกกมน.พูดแบบนี้นะไม่มี
ๆใช่ครับ ไม่เลยครับ ยังเมื่อกี้เพิ่งเดินเข้ามาเลยครับใช่ก็แบบสิ่งที่เราเห็นเลยใช่
ไม่มีนะ เป็นแบบนี้จริง
พี่ทาคิเล่าพี่ทาคิพี่ทาคิ
เดี๋ยวนี้พี่เอจะแบบค่อยๆอธิบายเวลามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีดุไม่มีบ่นทันทีเลยครับส่วนใหญ่จะค่อยๆพูดเบาๆ soft ๆแล้วครับ
มันเป็นบุญของพวกคุณนะ
ใช่เป็นบุญมาก
ที่คุณแบบได้เจอเขา
เป็นบุญมาก เราอะลงทุนกับเขาเยอะมากเลยนะคะโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เป็นล้านล้านเลยอะโดยที่ยังไม่มี income อะไรเข้ามาถ้าเราไม่รักกันจริงอะเราจะไม่ลงทุนขนาดนี้ไอ้เนี้ยเพราะฉะนั้นความรักที่พี่เอให้ไปอะค่ะอยากให้แบบเขาเข้าใจแล้วก็ให้เขามองความรัก
อืม ใช่ อืม
ที่พี่เอให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อจะให้วันหนึ่งอะพี่เอไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเขาจะได้โด่งดังยังมีความแสงสว่างเป็นอาวุธไอ้เนี้ยค่ะเห็นไหมพี่เอเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะมากโชคดีมากโดนกับทาคิคือโชคดีที่ได้เจอเวอร์ชันนี้
ใช่เนี่ย รุ่นนี้โชคดีมากจริงๆเลยไอ้เนี้ยค่ะ
ก็จริงๆก็จะมีแบบเดี๋ยวผลงานก็จะติดตามน้องๆได้ใช่ไหมคะ
ติดตามค่ะน้องทาคิน้องดนก็จะมีผลงานติดตามเร็วๆนี้ค่ะพี่ไอค่ะฝากด้วยนะขอบคุณเด็กๆนะ
ได้ ได้ ขอบคุณนะน้องขอบคุณนะ
นะบ๊ายบายค่ะตามสบายเลยลูกขานะตามสบายเลยค่ะ
แต่หลังจากนี้พี่เอจะอยากทำอีกไหม
หลังจากนี้อยากช่วยคนค่ะถ้าคนไหนอยากให้เราช่วยอย่างเนี้ยอย่างเช่นน้องอแมนด้าแบบเนี้ยค่ะเขาอยากแบบว่าทำงานด้านละครอย่างเนี้ยเราก็ฝากโดยที่เราไม่เข้าไปหาเงินไม่ต้องเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขา
โอ้ย
ก็คือทำเป็นการกุศล
มี
คือ EP ของเอศุภชัยในการปั้นเด็กเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะพี่อาย
เปลี่ยนจริงพี่เอ
ตอนนี้พี่เอยังบอกเด็กรุ่นใหม่เลยว่าถ้าเธอจะเป็นแฟนกันเองก็ได้นะผู้ชายกับผู้ชายเพราะว่าโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างแล้วพี่เอไม่ห้ามเลยจริงๆ
โอ้ย ดีพี่เอน่ารัก
ถามเขาได้เลยพี่เอมันก็เรื่องของเขาแล้วอะค่ะพี่อายเขาจะทะเลาะกันก็เรื่องของเขาไอ้เนี้ยเราอย่าเอาความทุกข์ของเขามารับในหัวใจเราเลยให้เรารักตัวเองขึ้นแล้วเราก็ปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระแค่นี้ค่ะ
ทุกคนจะเติบโตในเวของเขาเนาะพี่เอเนาะ
ทุกคนก็ได้เติบโตในเวของเขาและบางทีอ่ะวันหนึ่งอ่ะเขาต้องแอปเหมือนเราอ่ะที่ต้องแอปแมนกับพ่อแม่กว่าจะเปิดตัวได้อ่ะไม่รู้กี่ปีแต่ถ้าพ่อแม่ให้อิสระกับเราไอ้เนี้ยเราอาจจะมีความสุขตั้งแต่ตอนนั้นแล้วซึ่งมันทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าถ้าเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นแล้วมีความคิดเหมือนเราอ่ะเขาจะต้องเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะเป็นเหมือนเราที่จะปล่อยวางทุกอย่างเขาจะต้องให้ความตัวเองสำเร็จก่อนเหรอเขาจึงจะมายอมรับกับทุกคนได้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้เราก็เลยบอกเด็กทุกคนว่าคนไหนเป็นอะไรก็เป็นเลยค่ะไม่ต้องแอปไม่ต้องปิดบังไอ้เนี้ยค่ะใครจะชอบกันก็ชอบกันได้แต่อย่ามาแย่งแฟนแม่แล้วกันแม่ขออย่างเดียวไอ้เนี้ยค่ะอะไรแบบนี้ค่ะโอ้ยพี่ว่านใจ
อุ้ยพี่ว่าน
มาเลยพี่ว่านมาเลย
ที่รักทำอะไรอ่ะ
โอ้ที่รักมาเลยที่รักเอาถอดถุงเท้า
ถอดรองเท้าด้วยโอ้ตายแล้ว
ที่รักมาพี่ว่าน
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผมนะครับ
<laughs>
บ้านก็จะอาจจะใหญ่หน่อยทำตัวตามสบายนะพี่นะ
ใช่ ได้เลยครับกำนันว่านใจครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออ เออ
<laughs> มาตอนสุดท้าย
สนุกมากไม่รู้เลยว่าจะตัดยังไงอยากปล่อยยาวแบบ3 ชั่วโมงมากเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ นี่น้ำตาก็ไหลหัวเราะก็หัวเราะนะนี่เมาลูกเขยก็เมาแล้วนะ
ใช่ เมาแบบ
คือผม แทบไม่รู้จักพี่เอมาก่อนเลยรู้จักแค่ในทีวีพอได้มารู้จักพี่เอคือพี่เอเป็นคนแบบน่ารักเป็นคนน่ารัก
ค่ะค่ะพี่ว่านใจ ขอบคุณนะ
แล้วก็ใจดีน่ารักคนจริงอ่ะ
หนูขออนุญาตพูดในมุมของหนูที่อยู่กับพี่เอมาแล้วก็เราอาจจะห่างหายกันไปแล้ววันนี้เราได้กลับมาเจอกันใหม่ในเวอร์ชั่นที่พี่เอเป็นแบบนี้หนูเป็นแบบนี้แล้วหนูก็มีคนข้างๆชีวิตหนูแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูรู้สึกหนูดีใจมากพี่เอก็ตกตะกอนความเป็นพี่เอหนูก็เติบโตมาคือถ้าหนูไม่มีพี่เอในวันนั้นที่แบบยกหูหาหนูแล้วแบบอยากจะดึงหนูเข้าวงการบันเทิงอ่ะก็คงไม่มีอายกมลเนตรในวันนั้นแล้วมันก็คงจะไม่ได้มีกมนในวันนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันต่อเนื่องกันมาจริงๆอ่ะ
ค่ะ ดึง ค่ะ
ขอบคุณพี่เอนะครับที่ทำให้อายโตมาอย่างยอดเยี่ยม
ขอบคุณไม่น้องอายเองด้วยน้องอายเองด้วยน้องอายเขาก็ดีด้วยอย่างเนี้ยนะ
โอ้ยเขินแล้วนะเนี่ย ขอบคุณมากมากขอบคุณพี่เอมากแล้วก็ถ้าพี่เอมีอะไรอยากให้หนูแบบช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันไปแล้วเพราะว่าคุณอยู่ในรายการเพื่อนกมนค่ะ
รักนะ ค่ะ ครอบครัวเดียวกัน กมน ค่ะใช่แล้วพี่ว่านใจรู้เปล่าพี่อาย
ไม่จบ
อ๋อยังไม่จบ
ด้วย ใน period นี้นะในช่วงนี้ทั้งกมนทั้งอาสาพาไปหลงพี่เอจะเป็น guest ที่อยู่อย่างยาวนานมาก
รอติดตามนะคะ
ช่อง
ได้
และนี่คือ
รายการเพื่อนกมนค่ะ
รายการเพื่อนอสพชค่ะเพื่อนเอศุภชัยค่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เพื่อนบช
พวช เพื่อนว่านชัยเนี่ยค่ะ
เย้ แล้วพี่เอรู้ไหมครับวันนั้นอ่ะพอ
เอาต่อเลยตอนนั้นยังไงครับพี่ว่านชัยครับ
อยากปิดรายการแล้ว
แล้วปิดจบ
อยากนอน
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่ง
ผมมาทีหลังแต่ปิดให้แล้วกัน
ปิด
อันนี้ซ้อมนะคะน้องโม
ใช่เดี๋ยว นี้ซอฟนึกว่าถ่ายจริงแล้วค่ะลูกขา
อุ้ยแม่เอคือสวยแล้วเลย
โอ้ยจริงเหรอลูกอายก็สวยมากค่ะ
โอ้ยตายละพวกเราอ่ะ
ใช่ชมกันเอง
ใช่เข็มใหญ่มากเทปนี้ไม่มีอะไรคือไปเรื่อยของพวกเรา
เอา
ไปเรื่อยจริงเนี่ยคือทีมงานเป็นล้านนึกว่าถ่ายโฆษณา
ส่วนเพลิงพระนางพร้อมแล้วค่ะลูกค่ะ
เพิ่ม
ได้ชนะนั่งบนบัลลังก์ต่างทองแล้ว มาเดี๋ยวนี้ <laughs> ที่บุราคามแกลงมาจากบัลลังก์ต่างทองของฉันเดี๋ยวนี้ได้ไหมคะแสงได้ไหมคะ เดี๋ยว
ทีมงาน
หา
เพื่อนกมน EP นี้คืออะไร
สวัสดีครับ
เฮ้ยช่างไฟหล่อไปปะ
ช่างไฟ เดี๋ยวช่างไฟ
โดยเฉพาะคนนี้หล่อมากเลยอ่ะ
ช่างไฟ
โอเค
เดี๋ยวเลิศเดี๋ยวค่ะ
เราเซตไฟกันมานานมาก แล้ว
เปลี่ยนมุม15รอบ
เราก็เปลี่ยนมุมใหม่
แต่มันจะเมื่อย
เอาล่ะ
แล้วยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายเลยตอนนี้คือ
ผ่านมาครึ่งวันละ
จะเที่ยงคืนเลย นี่เป็นการถ่ายกองกมนที่ดึกที่สุดตั้งแต่กมนทำรายการมา